ของว่างของคนรุ่นผมครับกล้วยน้ำว้าครับ อร่อยครับมีคุณค่าแต่ว่าครับคนรุ่นใหม่คงไม่มานั่งทานกล้วยน้ำว้าสุกอย่างคนรุ่นผมแล้วครับต้องนี่ครับท่านผู้ชมครับแม่ เต็มไปหมดแล้วครับรอบๆตัวผมนี่มีของว่างสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เป็นกล้วยทอดครับเป็นกล้วยทอดปรุงรสด้วยนะครับท่านผู้ชมเขาว่าขายกันเป็นล้านล้านบาทเลยนะครับต่อเดือนเนี่ยแต่จะมากน้อยแค่ไหนไปดูเลยครับเรื่องกล้วยกล้วยก็รวยได้ครับ ท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยครับบานาน่าครับ snack ของไทยครับผมซึ่งกลุ่มสตรีพัฒนากล้วยน้ำว้าไทยนะครับโดยพี่จินตนาประธานกลุ่มเนี่ยเป็นผู้ค้นคิดขึ้นมาครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
แม่อยากทราบจริงๆครับที่มาที่ไปของเจ้าบานาน่าเนี่ยมายังไงไปยังไงครับพี่
ที่มาที่ไปเหรอคะ
ครับ
คือ เราตั้งแต่เล็กมาเราก็ผูกพันเกี่ยวกับกล้วยนะคะเพราะเราเป็น
ครับแหมคนไทยทุกคนนะน่าจะผูกพันหมดนะ
ใช่ค่ะ ผูกพันเกี่ยวกับกล้วย แล้วพอดีเกี่ยวกับว่าเรามีความรู้ด้านคหกรรมนะคะ
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยเอามาพัฒนาค่ะ
เอามาทำยังไงครับพี่อันนี้คือเอามาหั่นทอด
ขั้นตอนเหรอคะ
ครับ
ขั้นตอนก็เราใช้กล้วยน้ำว้าดิบอะค่ะที่เห็นเนี่ยค่ะกล้วยน้ำว้าดิบแต่แก่นะคะแต่ที่แก่แล้วก็เอามาทอด
ครับนี่เลยนะให้ในอย่างนี้เลย ครับผม เอามา
ปอกเปลือกล้างน้ำแล้วก็มาทอดให้เหลืองกรอบ แล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงรสต่างๆ
แล้วตอนแรกๆที่ทำออกมาเนี่ยทำมาเป็นอย่างนี้เลยป่ะพี่
จะเป็นซองเล็กๆอะค่ะ จะเป็นซองเล็กๆ
ซองเล็กไปขายไข่ซองเล็ก
ซองเล็กๆ เราทำตลาดตลาดเฉพาะนะคะ ตลาด
ๆครับ
เด็กๆเล็กๆอะค่ะเด็กตามโรงเรียน
อ๋อสมัยก่อน อ๋อแรกๆนี่คือทำนี่ไปขายที่โรงเรียนก่อน
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ ขายที่โรงเรียน
ตอนนี้เรามีกี่รสชาติครับพี่
ตอนนี้มีสิบรสชาติค่ะ
โอ้
เริ่มแรกมีแค่สี่
เดิมมีกี่รสชาติเนี่ยแรกๆสี่รสชาติ
สี่รสชาติค่ะ ค่ะ เราค่อยๆพัฒนาค่ะ
กลายเป็นสิบ โอ้โหแล้วก็มีหลายขนาดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งขนาดเล็ก
มีสามบาท ห้าบาท ยี่สิบบาทอ่า
ยี่สิบบาทนี่ไปขายที่ไหนครับพี่อันนี้
อันนี้ตามห้างแล้วก็ตามศูนย์ของฝากทั่วไปค่ะ
แล้วรสชาติไหนครับพี่มีสิบรสชาติเนี่ยรสชาติไหนขายดีสุดเลย
รสที่ขายดีที่สุดจะเป็นรสบาร์บีคิวค่ะ รสนี้นะคะ
พี่ไหนชิม ครับพี่ต้องชิมเลย
number one เลย เอาแกะได้เลยค่ะ
กรอบจริงๆครับรสชาติเหมือนกับ snack ของ
ค่ะ แต่ของเราใช้วัตถุดิบอ่า
อินเตอร์นะ
เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติกล้วย
ที่เป็นมันฝรั่งเลยอ่ะตอนนี้เป็นกล้วย
กล้วยแท้ๆเลยค่ะ
ยอดขายครับพี่เห็นเยอะๆอย่างเงี้ยขายเยอะไหม
ก็เยอะค่ะ เราทำตามออเดอร์ค่ะ
ทำตามออเดอร์
ค่ะ
เดือนเดือนหนึ่งเท่าไหร่
เดือนหนึ่งเหรอคะ ก็ประมาณล้านขึ้นนะคะ
บาท
ค่ะ
โอ้โหเดือนเดือนหนึ่งเป็นล้านครับท่านผู้ชมครับ
สุดยอดเลยค่ะสำหรับกล้วยทอดกรอบ Banana Snack ที่มียอดขายเดือนเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าล้านบาทเลยทีเดียว เป็นเรื่องกล้วยๆที่รวยได้จริงๆค่ะ แค่กล้วยน้ำว้าธรรมดาธรรมดา พอเอามาแปรรูปทอดกรอบแล้วคลุกเคล้าด้วยเครื่องปรุงรสสูตรพิเศษ เท่านี้ก็ได้ snack กรุบกรอบที่ทานเล่นก็เพลิน ทานจริงก็มีประโยชน์แถมมีหลายรสชาติให้เลือกกัน ส่วนรสชาติไหนจะอร่อยถูกปากยังไงบ้างนั้น คงต้องขอให้เป็นหน้าที่ของคุณนิธิเขาละค่ะ
ครับนี่ครับรสบาร์บีคิวครับ ครับ อืม อร่อยจริงๆนะครับพี่อันเนี้ย ผมตุนไปก่อนดีกว่าพี่ อืมนี่ครับนี่ครับ พี่จินตนาครับถามจริงๆครับกองขนมขบเคี้ยวที่เยอะๆอย่างนี้นี่
ค่ะ
วันวันหนึ่งเรานี่ต้องบรรจุเราต้องขายสักเท่าไหร่ครับพี่
อ๋อกำลังการผลิตของเราเราจะทำตามออเดอร์นะคะแต่จริงๆก็ผลิตวันประมาณตันหนึ่งค่ะใช้วัตถุดิบกล้วยที่ทอดแล้วตันหนึ่ง
ครับ ครับ วันละ กล้วยที่ทอดแล้วหนึ่งตัน
ค่ะ ค่ะ
ตลาดเป็นยังไงบ้างครับพี่
ตลาดเราก็จะมีตลาดเป็นกลุ่มลูกค้าเล็กๆคือตลาดโรงเรียนนะคะแล้วถ้าซองใหญ่เราก็จะทำตลาดโมเดิร์นเทรดก็คือพวกห้าง
ครับ มีตลาดโรงเรียน
ค่ะ
โมเดิร์นเทรด
ค่ะแล้วก็ส่งออกก็จะมีบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีส่งออกด้วยเหรอพี่
ที่ผ่าน ค่ะส่งออกจะผ่านพวก trader
ส่งออกไปไหนครับเนี่ยกล้วยเราที่ส่งออกไปไหนครับเนี่ย
ใช่ค่ะก็มี ญี่ปุ่นจีนแล้วก็รัสเซีย
ครับผมการจัดการของสมาชิกอย่างเงี้ยครับการแบ่งงานนี้เรายะนานไหมครับกว่าจะแบ่งงานได้ออกมาเป็นหมวดหมู่แบบนี้เนี่ย
อ๋อกลุ่มเราจะเริ่มจากอุตสาหกรรมครัวเรือนพอทำได้สักพักหนึ่งเราก็ถึงจะมีการจัดตั้งกลุ่ม
ครับ
ก็เราจะแบ่งเป็นส่วนๆเป็นแผนกแผนกอะค่ะ
อืม ต้องทำตามความถนัดไหมพี่แบบคนนี้ถนัดแพ็คคนนี้ถนัดบรรจุ
ใช่ใช่ค่ะใช่
นี่เราคัดคัดมาเลยหรืออ๋อ
อ่าค่ะก็จะฝึกตามตามแผนกค่ะ
แล้วนี่ ค่าแรงค่าตัวพวกพี่ๆเขาเนี่ย
อ๋อ ค่าแรง
ดีไหม
ค่าแรงส่วนนี้เราจะมีสามส่วนนะคะมีทั้งระดับเงินเดือนเงินเดือนก็เป็นพวกระดับหัวหน้างานนะคะอ่าแล้วก็รายวัน
เงินเดือน อืม มีรายวัน
แล้วก็เหมาจ่ายพวกกอกเนี่ยจะเป็นพวกเหมา
เหมาจ่าย
คือทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยคิดเป็นร้อยไป
อ๋อเฉลี่ยเฉลี่ยชาวบ้านในกลุ่มนี้ครับที่ทำรายได้เนี่ยเขาทำรายได้
ก็สองร้อยประมาณสองร้อย
วันละ
ค่ะ
การจัดการเนี่ยถือว่าโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเนี่ยจัดการคนเป็นร้อยได้ขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
คนที่ หมู่บ้านไหนที่เขาสนใจนี่เขามาดูงานที่พี่นี่มีไหม
อ๋อยินดีค่ะเพราะของเราเป็นกลุ่มเรียนรู้ด้วยนะคะเพราะเป็นสินค้าโอท็อปก็จะมีหน่วยงานต่างๆมาเรียนรู้ด้วย
ครับ โอ้นี่แปลว่าทั้งขายทั้งให้ความรู้เลยนะครับเนี่ย
เป็นเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยค่ะ
โอ้โหเป็นครูไปในตัวด้วยเลยเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับเรื่องกล้วยๆนะครับแต่มันไม่กล้วยอย่างที่คิดแล้วครับต้องมีการจัดการที่ดีต้องมีการบริหารงานที่ดีนะครับถึงสร้างกล้วยอย่างนี้นะครับให้เป็นเงินและยังเป็นการต่อยอดความรู้ให้กับชุมชนอื่นๆที่อยากจะมีรายได้และการจัดการที่ดีๆครับ
ก็จะมี ค่ะ